ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก Gaming นะครับที่ผมรีวิวแล้วเนี่ยชอบมากๆ เรียกได้ว่าถ้าจะซื้อโน้ตบุ๊คเล่นเกมสักเครื่องหนึ่งนะครับ งบสูงหน่อยคงเลือกซื้อเป็นรุ่นนี้กับ ASUS ROG Zephyrus M16 ประจำปี 2022 นี้ สำหรับการมาของ ASUS ROG Zephyrus M16 นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กหน้าจอ Sizing 16 นิ้วที่ Perfect เนี่ยรอบด้านเลย กลับมาคราวนี้นะครับ ในปีนี้เขาเนี่ยอัปเกรดในส่วนของตัว CPU เป็นตัวใหม่เบอร์ใหม่นะครับ การ์ดจอก็คือรุ่นใหม่แล้วก็แรงขึ้น แล้วก็มีส่วนของรายละเอียดอื่นๆอีกด้วยนะครับ อย่างแรกเลยละกันที่ผมชอบและขอพูดถึงนะครับ ก็คือตัว CPU นะครับ ตัวนี้ได้เป็น Intel Core i72 นะครับ รหัส H Series เป็นตัวท็อปสุดอย่างตัว Core i9 12900H นะครับ ทำงานแบบ 14 Core 20 Thread นะครับ แบ่งเป็น P Core แล้วก็ตัว E Core นะครับ ความเร็วสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 5 GHz ด้วยกัน จัดการผ่านการทำงานนะครับ ด้วยตัว Core ด้วยตัว Thread เนี่ยผ่านทาง Intel Thread Director ทำให้สามารถทำงานได้แบบชาญฉลาดมากยิ่งขึ้นนะครับ แรงขึ้นประหยัดไฟขึ้นนะครับ ในส่วนของตัวการ์ดจอแยกเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวรองท็อปอย่าง NVIDIA GeForce RTX 3070 Ti นะครับ โดยตัวเครื่องเองเนี่ยสามารถ OC เพิ่มได้ด้วย และก็ยังมีค่า TGP เนี่ยสูงอยู่ที่ 120 วัตต์ด้วยกัน และที่โดดเด่นไม่แพ้กันนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของตัวหน้าจอนอกเหนือจากขนาดที่ใหญ่แล้วก็เหมาะสมแล้วขนาด 16 นิ้ว ที่ส่วนตัวเนี่ยผมเองชอบมากเลยนะ มันกำลังพอดีระหว่าง 15.6 กับ 17.3 ได้เรื่องของตัวเทคโนโลยีนะครับ Nebula Display ได้เรื่องของตัวสีสันที่สดใสสมจริงนะครับ ค่า sRGB ทดสอบจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ที่ 100% เลย แล้วก็ได้เรื่องของความละเอียดนะครับเป็น QHD+ 2560 คูณ 1,600 พิกเซล ที่สัดส่วน 16:10 แสดงพื้นที่ได้มากกว่า อีกทั้งนะครับยังได้เรื่องของ refresh rate อยู่ที่ 165 Hz ทำให้ลื่นไหลสบายตา ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมนะครับ หรือว่าทำงานหรือว่าดูหนังฟังเพลงปกติทั่วไป ต่อมาที่ผมชอบก็คือเรื่องของลำโพง บอกเลยว่าเป็นลำโพงแบบ 6 ตัวนะครับ เสียงดัง เสียงดีนะครับ คมชัดเลยในทุกย่านนะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วนะครับที่รีวิวโน้ตบุ๊กมาเป็นโน้ตบุ๊ก Gaming ตัวนี้ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก Gaming ที่ลำโพงเสียงดีที่สุดแล้ว นอกเหนือจากนั้นนะครับก็จะได้เรื่องของแบตเตอรี่ที่ทดสอบแล้วนะครับ สามารถใช้งานได้ยาวนานสูงสุด 10 ชั่วโมงนะครับ จากการที่จัดการพลังงานได้เป็นอย่างดี CPU การ์ดจอ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยได้มาขนาดใหญ่นั่นเอง ปิดท้ายที่ผมชอบนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อที่ครบครันนะครับ ในขนาดตัวเครื่องที่บางเบา ตัวนี้เบาแค่ 2 กิโลกรัม แล้วก็มีความบางที่ 19.9 มิลลิเมตรเรียกได้ว่าเอาไปทำงานนะครับนอกสถานที่เอาไปเล่นเกมก็ถือว่าตอบโจทย์โดยทั้งหมดเลยกับความแรงและขนาดตัวเครื่องที่บางเบาแบบนี้ ดีไซน์ก็แบบนะครับสำหรับ ASUS ROG Zephyrus M16 นะครับก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก Gaming ที่ดูแล้วให้ความบางเบามากกว่าซีรีส์ที่เป็น ROG Strix สำหรับสีสันเองเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับตลอดทั้งตัวเครื่องเลยนะครับแล้วก็มีการทำฝาหลังเนี่ยที่เป็นโลหะนะครับผ่านกระบวนการ CNC นะครับเจาะรูขึ้นมาเป็นพันๆรูนะครับภายในเองเนี่ยก็จะเป็นสีแบบปริซึม นะครับให้ความเรียกว่าโดดเด่นถึงแม้ว่า บางมุมเนี่ยจะดูเรียบๆนะครับแต่บางมุมที่มันโดนไฟเนี่ยมันก็จะมีความเป็นสีปริซึมนั่นเองส่วนตัวนะผมชอบนะมันดูว่ามันดูดีอ่ะดูดุดันนะครับแต่ว่ามันก็แอบเท่ไปในตัวเหมือนกันมาดูกันต่อที่ด้านในนะครับด้านในตัวเครื่องตรงนี้นะครับเราจะเห็นถึงขอบหน้าจอบางเฉียบเลยแบบ Nano Edge Display นั่นเองด้านบนเองเนี่ยเรานะครับจะเห็นถึงตัวกล้องเว็บแคมพร้อมกับไมโครโฟนนะครับระบบตัดเสียงนะครับด้านหน้าเนี่ย2ตัวแล้วก็ด้านหลังเนี่ยที่เห็นว่าเป็นจุดๆ2จุดเนี่ยไม่ใช่เจาะรูเกินนะแต่ว่าเป็นระบบไมโครโฟนในการรับเสียงนะครับสามารถรับเสียงด้านหน้าด้านข้างแล้วก็รอบทิศทางได้ด้วยแล้วก็ยังสามารถตัดเสียงด้วยตัว AI Noise Cancellation ได้อีกด้วย
ตัวอย่างการใช้งานเว็บแคมแล้วก็ตัวไมโครโฟนนะครับที่มีระบบตัดเสียง แต่ว่าตอนนี้เราเนี่ยยังไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยลองเปิดให้ชมกันว่ามันมีความต่างแค่ไหน โอเค ตอนนี้เปิดแล้วนะครับ ก็ในห้องเนี่ยก็จะมีเสียงแอร์ที่ดังประมาณนึงเลย มาฟังกันว่า ระบบตัดเสียงนะครับทำงานได้ดีแค่ไหนกัน ส่วนตัวก็คิดว่าน่าจะโอเคเลยแหละ
นอกเหนือจากนั้นนะครับเราจะเห็นถึงตัวชุดนะครับ IR Camera ด้านในนะครับคอยสแกนใบหน้าของเราสำหรับตัวหน้าจอเองนะครับก็จะเป็นแบบด้านลดแสงสะท้อนนะครับทำให้เวลาใช้งานเนี่ยเราเนี่ยไม่รู้สึกรำคาญตาหรือว่าไม่สบายตานะครับสำหรับแกนบานพับเองนะครับเป็นแบบ 2 แกนพิเศษนะครับเรียกได้ว่ามีเรื่องของ Eagle Hinge ด้วยนะครับช่วยเรื่องของการยกหน้าจอให้สูงขึ้นเวลาที่เรากางหน้าจอขึ้นมาทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมีการเอียงรับกับมือพิมพ์ดีขึ้นระบบระบายความร้อนนะครับทำงานได้ดีขึ้นและในส่วนของตัวบานพับเองนะครับยังพิเศษยิ่งกว่าคือสามารถกางหน้าจอได้มากถึง 180 องศาได้กันทำให้เวลาเราคุยงานนะครับหรือว่า present งานฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนและมาถึงตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าช่องระบายความร้อนเนี่ยจะมีการเป่านะครับมาโดนนะครับในส่วนของตัวหน้าจอด้วย 2 ช่องนี้ส่วนอีก 2 ช่องด้านข้างเนี่ยก็จะเป่าออกทางด้านข้างซ้ายและขวานั่นเองนอกเหนือจากนั้นนะครับเราก็จะเห็นถึงตัวไฟ LED แสดงสถานะการทำงานของตัวเครื่องนะครับ ไม่ว่าเราเนี่ยจะปิดฝาหรือว่าเปิดฝาเนี่ยมันก็จะไม่บังเลยทำให้เราสามารถเห็นได้ตลอดเวลาว่าเครื่องเราเปิดติดไหมชาร์จไฟอยู่หรือเปล่า แบตเต็มหรือยังเป็นต้น มาดูต่อที่ดีไซน์ด้านในนะครับ บริเวณ palm rest เนี่ยชิ้นส่วนนี้นะครับจะมีลักษณะเป็น soft touch soft touch ก็คือนะครับเป็นเรื่องของเหมือนกับพลาสติกผสมยาง เวลาเราวางข้อมือลงไปเนี่ย มันจะมีความสบายมือแล้วก็นุ่มมือกว่าที่เป็นโลหะ หรือว่าสบายมือกว่าที่เป็นแบบพลาสติกทั่วไปสำหรับตัวปุ่มคีย์บอร์ดนะครับแป้นคีย์บอร์ดเองเนี่ยก็จะเป็นแบบ chiclet แยกปุ่มอิสระชัดเจนนะครับ มีเรื่องของตัว distance key อยู่ที่ 1.7 มิลลิเมตรทำให้ในการพิมพ์งานทั่วไปในการใช้งานปกติ หรือว่าในการเล่นเกมเนี่ยตอบสนองได้เป็นอย่างดีเรียกได้ว่าสำหรับสาย gaming เนี่ยมันเป็นคีย์บอร์ดที่ใช้งานได้ดีที่สุดรุ่นหนึ่ง นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะมาพร้อมกับตัวไฟ backlit คีย์บอร์ดนะครับแบบ RGB All Zone ก็คือเราสามารถเปลี่ยนสีไฟได้ แต่ว่ามันเป็นแค่โซนเดียวนะครับ ไฟคีย์บอร์ดเองก็จะมีหลากหลายโหมดด้วยกัน ซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้ผ่านทางตัวซอฟต์แวร์ Armoury Crate เป็นต้น นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีปุ่ม Hotkey ด้านบนนะครับ ลดเสียง เพิ่มเสียง ปิดไมค์แล้วก็เรียกซอฟต์แวร์ Armoury Crate ขึ้นมา แล้วก็สำหรับคีย์บอร์ดตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเขาเนี่ยไม่มีแป้น numpad เพราะว่าเขาเลือกที่จะติดตั้งนะครับลำโพงอีก 2 ตัวที่ด้านข้างลงไปนะครับ เป็นแบบ 2 วัตต์นะครับ ก็ถือว่าให้เสียงดีเสียงดังใช้ได้เลย แล้วก็ลำโพงนะครับอีก 2 วัตต์ข้างละ 2 ตัวเนี่ยจะติดตั้งอยู่ที่มุมด้านหน้าซ้ายและขวา ซึ่งบอกเลยนะครับว่าให้เสียงที่ดังกระหึ่มแน่นอน แล้วก็ยังรองรับด้วยของตัวระบบเสียง Dolby Atmos อีกด้วย เมื่อเราเปิดดูหนังนะครับผ่านทางสตรีมมิ่งต่างๆ หรือว่าซอฟต์แวร์อื่นๆ ด้วยกัน นอกเหนือจากตรงนี้นะครับ เราก็เห็นถึงปุ่มนะครับ power นะครับที่มุมด้านขวาบนของแป้นคีย์บอร์ด และชุด touchpad นะครับเป็นแบบ sizing ที่ใหญ่โตเลย เหมาะสมเลยในการใช้งาน 2 นิ้ว 3 นิ้ว 4 นิ้วนะครับ แล้วก็เป็นดีไซน์แบบซ่อนปุ่มคลิกซ้ายขวาเอาไว้ ส่วนอื่นนะครับจะเห็นถึงตัวสติกเกอร์นะครับ Intel Core i9 การ์ดจอ RTX นะครับ แล้วก็สติกเกอร์นะครับเป็น ASUS Exclusive Care ก็คือเรื่องของการรับประกัน 3 ปีนั่นเอง มาต่อที่ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ก็มีความน่าสนใจหลายอย่างเลยนะครับ เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าเป็นลำโพงนะครับ เรียกว่า 2 วัตต์ 2 ตัว 2 ข้างด้วยกันนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับจะเห็นถึงตัวช่องดูดลมเย็นนะครับขนาดใหญ่ 2 ช่องด้วยกัน มียางรองด้านหลังนะครับ ที่สูงกว่าด้านหน้าเป็น 1 แถว แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นี่เอง มาต่อที่ในส่วนของตัวพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ รอบๆตัวนะครับ เริ่มจากฝั่งนี้ก่อนละกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเสียบอะแดปเตอร์นะครับ ซึ่งตัวอะแดปเตอร์เองเนี่ยก็จะมีกำลังไฟนะครับจ่ายอยู่ที่ 140 วัตต์ด้วยกัน ซึ่งตัวเครื่องนะครับเมื่อรวมกับตัวอะแดปเตอร์แล้วเนี่ยก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ไม่เกิน 2.8 กิโลกรัม ส่วนตัวก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก Gaming สเปคแรงขนาดนี้เบอร์นี้นะ แต่เป็นน้ำหนักที่เราเนี่ยสามารถพกพาได้สะดวกนะครับ ถัดมาก็จะเป็น HDMI นะครับ 2.1 ซึ่งรองรับการเชื่อมต่อหน้าจอภายนอกนะครับ สูงสุดเลยแบบ 4K 110 Hz ถัดมานะครับก็จะเป็นช่อง LAN RJ45 ไว้เชื่อมต่อ network แบบมีสาย ต่อมาก็จะเป็น USB 3.2 นะครับ Type A 1 ช่องนะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัว Thunderbolt 4 ซึ่งพอร์ตนี้ก็จะรองรับการทำงานได้อย่างครอบคลุมที่สุดนะครับ เป็นแบบ Full Function ถัดมานะครับก็จะเป็น USB 3.2 Type C อีกหนึ่งช่องด้วยกันนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นช่องเสียบหูฟังแบบ 3.5 มิลลิเมตรฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น USB 3.2 Type A อีกหนึ่งช่อง และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของ Card Reader ซึ่งเป็นแบบ Micro SD card นั่นเองนะครับ ส่วนตัวแล้วก็ มันเหมือนเดิมนะ เหมือนกับรุ่นก่อนหน้านั้นเลยนะครับ อยากให้อัปเดตอัปเกรดเป็น SD card เพราะว่าสาย Content Creator น่าจะชื่นชอบมากกว่านะครับ การแกะฝาล่างของ Zephyrus M16 นะครับ ก็ทำได้ไม่ยาก แต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับ จากการที่มีน็อตหลายตัว แล้วก็มีความยาวไม่เท่ากัน ที่สำคัญก็คือนะครับ 3 ตรงนี้จะมียางปิดด้วย เราต้องงัดยางออกก่อน จากนั้นเนี่ยค่อยไขน็อตนะครับ โดยนะครับที่มุมตัวเครื่องตรงนี้นะครับ เมื่อเราไขออกมาแล้วเนี่ยตัวเครื่องจะเผยอขึ้นมานิดนึงทำให้เราสามารถถอดฝาหลังได้ง่ายนะครับ ด้วยมือเปล่าเลย ปึ๊บการแกะฝาล่างออกมาก็ถือว่าสะดวกนะครับในการทำสะอาดหรือว่าอัปเกรดในอนาคตนะครับ ภายในเนี่ยเราจะเห็นถึงชุดระบายความร้อนนะครับ ROG Intelligent Cooling นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยพัดลม 2 ตัวขนาดใหญ่แล้วก็heat pipe 6เส้น มีชิ้นส่วนโลหะนะครับ cover อยู่ เรียกได้ว่างานดีมาก ๆ เลย โดยภายในเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของสารนำความร้อน Liquid Metal นะครับ Thermo ช่วยนำพาความร้อนเนี่ยออกจาก CPU GPU เนี่ยเป็นอย่างดีมาก ๆ เลยนะครับ ถึงแม้ว่าสเปคจะแรงขนาดนี้ แต่อุณหภูมิก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ เป่าออกนะครับ 4 ช่องทางดูดเข้าด้านล่างเป็นหลักนั่นเอง แล้วก็ตัวฟินเองนะครับจะเป็นสีดำซึ่งจะเห็นว่ามีความบางพิเศษนะครับเรียกว่าช่วย รีดความร้อนออกจากตัวเครื่องได้ดีมากกว่าโน้ตบุ๊กทั่วไปชัดเจนเลย นอกเหนือจากนั้นนะครับเราก็จะเห็นถึงนะครับในส่วนของตัว RAM เป็นแบบ SO DIMM RAM ขนาด 16 GB DDR5 bus 4,800 MHz นะครับ อยู่ 1 ตัวด้วยกัน โดย 1 ตัวเนี่ยก็จะเป็นแบบ on board มาเลยนะครับ อีก 16 กิกทำให้รวมกันแล้วนะครับเป็น 32 GB ซึ่งก็เหลือเฟือในการใช้งาน และเราเนี่ยก็ยังสามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้นะครับ โดยการที่ถอด 16 กิกตัวเก่าออก แล้วก็ใส่ 32 กิกลงไปนะครับ ก็จะรวมกันเป็นสูงสุดอยู่ที่ 48 GB นั่นเอง ถัดมานะครับ ก็เห็นถึงตัว SSD นะครับ M.2 NVMe CE นะครับแบบ Gen 4 ความจุเนี่ย1 TB มี2ตัว Thermal Compound เนี่ยแปะเอาไว้ด้วยช่วยนะครับนำพาความร้อนให้ดียิ่งขึ้นไปอีก แล้วก็ยังรองรับนะครับการอัปเกรดนะครับ SSD M.2 อีก 1 ตัวตรงด้านนี้นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถใส่อีก1 TB หรือ2 TB ก็ได้ แล้วก็สามารถทำ RAID กันได้นะครับ ส่วนอื่นนะครับเราก็เห็นถึงตัวแบตเตอรี่ขนาดใหญ่นะครับ 90 วัตต์อาวหรือว่าถ้าดูเป็นมิลลิแอมเนี่ยก็จะอยู่ที่ 5,675 มิลลิแอมนะครับ ก็ถือว่าเป็นแบตเตอรี่ขนาดใหญ่เลย แต่ว่าดูแล้วขนาดเนี่ยก็ถือว่าเหมาะสมกับตัวเครื่องลำโพงเองนะครับก็เป็นแบบ Dual Force นะครับ Subwoofer เนี่ยจะเป็นแบบ 2 ตัวซ้อนกันทั้งซ้ายและขวา ก็ให้เสียงที่ดังแล้วก็ทุ้มประมาณหนึ่ง ก็ถือว่าโดยรวมนะครับ งานประกอบข้างในเนี่ยก็พรีเมียมไม่แพ้กับภายนอกเลยทีเดียว มาดูกันต่อนะครับในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ ซึ่งก็ถือว่ามีความน่าสนใจไม่แพ้กันเลย เริ่มจากตัว MWK นะครับ ก็ถือว่าเป็นซอฟต์แวร์ Utility นะครับ คอยจัดการเรื่องของตัว Notebook Gaming เครื่องนี้เป็นหลักนะครับ หน้าแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของ Monitoring แล้วก็การปรับโหมดการใช้งานต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Windows Silent Performance นะครับ Turbo หรือว่า Manual ก็ตาม ปกติแล้วในการเล่นเกมเราก็จะปรับโหมดเป็น Turbo นะครับ ในการเรียกว่าเพิ่มกำลังไฟ เพิ่มรอบพัดลมนะครับในการทำงานหนักๆ หรือว่าเล่นเกมสามมิตินั่นเอง ตัวพัดลมเองก็จะมีเสียงที่ดังมากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถระบายความร้อนได้ดีกว่าเดิมนั่นเอง แล้วก็ค่า TGP เนี่ยก็จะสูงสุดเลยอยู่ที่ 120 วัตต์ในส่วนของตัวการ์ดจอ RTX 3070 Ti นอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของการนะครับปรับตั้งค่าต่างๆ อีกหลักๆแล้วเนี่ยที่เราต้องสนใจจะเป็นเรื่องของตัว Must Switch นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นฟีเจอร์เด็ดเลย บังคับใช้งานการ์ดจอแยกอย่างเดียว เพื่อให้ตัวเครื่องนะครับไม่สลับการ์ดจอ on chip หรือว่าการ์ดจอแยกไปมา ก็ถือว่าเป็นข้อดีของ ROG รุ่นนี้นะครับ ส่วนอื่นนะครับเราก็จะพามาดูในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ Aura Wallpaper นะครับ ที่เรานะครับสามารถนะครับใช้งาน Wallpaper หรือว่า Desktop เนี่ยเป็นแบบ RGB ได้ เราสามารถ sync ไฟกับตัวคีย์บอร์ดหรือว่าอุปกรณ์อื่นๆของ ROG ได้ด้วยนะครับ ที่เป็น Gaming Gear เมาส์คีย์บอร์ด หรือว่าหูฟัง อีกส่วนหนึ่งนะครับที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็จะเป็นเรื่องของตัว System แล้วก็ตัว Audio นะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถปรับตั้งค่าไมโครโฟนได้ 2 แบบหลักๆ ก็คือเวลาเรา conference นะครับหรือว่าวิดีโอคอลเนี่ยเราสามารถเลือกปรับเป็น two way AI noise cancellation ได้นะครับ ก็คือตัดเสียงรบกวนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น input หรือว่า output ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถ ดูตัวอย่างได้ตามนี้นะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ Microphone Mode นะครับ ตรงนี้พิเศษเลยนะครับ เราสามารถเลือกในการรับเสียงไมโครโฟนได้ว่าจะเป็นทิศทางแบบคุยคนเดียวนะครับ คุย 2-3 คนนะครับ หรือว่าคุยรอบทิศทางแบบ 360 องศานะครับ เรียกว่าตอบโจทย์เลยสำหรับคนที่cast เกม เล่นเกม หรือว่าเป็น podcaster เป็นต้นทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปซื้อไมค์แยกที่ปรับตั้งค่าได้พิเศษอื่นๆนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้มีอยู่ครบแล้วก็จบแล้วนั่นเอง ตอนที่ตัวซอฟต์แวร์ My ASUS นะครับ ก็จะเป็นซอฟต์แวร์เรื่องของการอัปเดต driver นะครับ หรือว่าตรวจสอบการใช้งานตัวเครื่อง รวมไปถึงการติดต่อ ASUS เป็นหลัก ซึ่งก็ถือว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่ดีมากๆนะครับ และก็ที่โดดเด่นนะครับ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยสำหรับตัวฟีเจอร์ Link to My ASUS นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถเลือกการเชื่อมต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือถือ Android หรือว่า iPhone ได้ในการโอนไฟล์ไปมาระหว่างมือถือ และก็โน้ตบุ๊กหรือว่าการรีโมทคอนโทรลต่างๆนะครับ และที่สำคัญก็คือเราสามารถใช้งานนะครับมือถือนะครับเป็นกล้องเว็บแคมได้ด้วย เดี๋ยวจะมาโชว์ให้ดูกัน ตอนนี้เราเชื่อมต่อไว้แล้วนะครับ เราก็จะเปิดใช้งานผ่านทางโปรแกรม Zoom นะครับ แบบนี้เห็นไหม คือมันชัดนะแล้วมันก็ดีเลย แล้วเราก็สามารถปรับมุมมองว่าเราเนี่ยจะตั้งกล้องมือถือของเราเนี่ยไว้มุมไหนก็ได้ แล้วก็ภาพนะครับ หรือว่าเรื่องของความคมชัดเนี่ยดีกว่าแบบแน่นอนมันต้องดีกว่ากล้องเว็บแคมตัวเครื่องอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่เด็ดเลย แล้วก็น้อยโน้ตบุ๊ก Gaming ที่จะมีฟีเจอร์แบบนี้นะครับสำหรับการทดสอบใช้งานจริงนะครับ ดูหนังฟังเพลงนะครับ หรือว่าใช้งานทั่วไปนะครับ Zephyrus เครื่องนี้โอ้โหมันลื่นนะครับ มันแบบ ไม่มีสะดุดเลยนะครับ perfect เลยในการใช้งานทั่วไปนะครับ ก็แน่นอนล่ะ สเปคมันแรงขนาดนี้ แล้วก็ผลทดสอบนะครับตัว PC Mark 10 คะแนนเนี่ยอยู่ที่ 7,823 คะแนน ซึ่งก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก Gaming นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดที่คะแนนสูงมากๆ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้านั้นนะครับ หรือว่าในรุ่นที่ใกล้เคียงกัน ต่อมานะครับมาดูคะแนน 3D Mark กันนะครับ โดยอยู่ที่ 1632 คะแนน ซึ่งถือว่าเป็นคะแนนที่สูงมากๆ เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ถ้าเทียบนะครับเกม Fortnite เนี่ยปรับเป็นแบบ 2K นะครับ frame rate เนี่ยจะอยู่ที่ 85 frame rate บวกทีเดียว ก็ถือว่าทำงานได้ดีแล้วก็นิ่งพอสมควรเลย ผลทดสอบของ SSD M.2 นะครับ ตัวนี้เป็นแบบ 2280 นะครับ NVMe CE นะครับ ความจุ1 TB ความเร็วในการอ่านนะครับ อยู่ที่ 6,515 เมกะไบต์ต่อวินาที ความเร็วในการเขียนนะครับ จะอยู่ที่ 4,620 เมกะไบต์ต่อวินาที ก็ถือว่ามีความเร็วแรงนะครับ เหมาะกับการเป็น PCIe Gen 4 เลยทีเดียว แล้วก็เมื่อเรานะครับทดสอบแบบต่อเนื่องยาวนาน ใช้งานหลากหลายนะครับ benchmark เล่นเกม แล้วก็ใช้งานจริงนะครับ เราจะเห็นถึงนะครับอุณหภูมิสูงสุดของตัว CPU นะครับในส่วนของตัว P-Core เนี่ยจะสูงถึง 100 หรือว่า 99 องศาเซลเซียสทีเดียวนะครับก็ถือว่าค่อนข้างสูง อาจจะไม่มีผลต่อการใช้งานอะไรนะครับแต่มันมีผลต่อความรู้สึกไงแต่ก็เข้าใจแหละว่าตัวเครื่องมันค่อนข้างบางแล้วก็เบานะครับทำให้การระบายความร้อนก็มีข้อจำกัดประมาณหนึ่งแต่ถือว่าทำได้ดีแล้วนะครับ ต่อมาที่ตัวการ์ดจอแยกนะครับก็ความร้อนสูงสุดที่เกิดขึ้นอยู่ที่ 84.2 องศาเซลเซียส ส่วนตัวก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เย็นนะครับแล้วก็ไม่ผลต่อการใช้งานแน่นอน ตอนที่การทดสอบใช้งานแบตเตอรี่นะครับเราก็ถอดอะแดปเตอร์นะครับแล้วก็ลดไฟหน้าจอเหลือ 10% นะครับลดเสียงเหลือ 10% แล้วก็ปิดไฟคีย์บอร์ดลงไปดู YouTube ผ่านทาง Microsoft Edge นะครับเครื่องนี้สามารถใช้งานได้ยาวนานประมาณเกือบ 10 ชั่วโมงอ่ะ ส่วนตัวถือว่าดีมากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่แรงนะครับแต่ก็สามารถใช้งานแบตได้ยาวนานแล้วก็ดีกว่าโน้ตบุ๊ก gaming หลายรุ่นทีเดียวปิดท้ายนะครับในส่วนของการทดสอบตรงนี้นะครับจะเห็นถึงนะครับค่าขอบเขตสีเราเนี่ยทดสอบด้วยตัว Spyder 5 Elite นะครับมีค่า sRGB นะครับอยู่ที่ 100% เลยในการทดสอบใช้งานจริง Adobe RGB นะครับอยู่ที่ 88% และตัว DCI P3 เนี่ยอยู่ที่ 92% ซึ่งก็ถือว่าสมเลยกับการที่เป็นเทคโนโลยีนะครับ ROG Nebula Display เรื่องของสีสันดี คมชัดดี ลื่นไหลดีนะครับ เล่นเกมก็ดี ทำงานก็ถือว่าแบบมืออาชีพเลย โอเคครับ มาทดสอบเล่นเกมจริงนะครับ กับเกม PUBG ตอนนี้เราปรับหน้าจอเนี่ยเป็นแบบ QHD Plus นะครับ ก็คือ 2K นั่นเอง แล้วก็ปรับเกมเนี่ยสุดทุกอย่างแน่นอนนะครับ จะเห็นว่าภาพสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้เหมือนโดนยิงหลัง ภาพเนี่ยสวยมากๆนะครับ บ้านต้นไม้ใบหญ้ารถยนต์สิ่งก่อสร้างนะครับ สวยจริงๆ แสงเงา ดูดิ หน้าจอมันดีนะครับ จากการที่เป็น Nebula Display นั่นเอง แล้วก็ลื่นไหลสูงสุดอยู่ที่ 165 Hz frame rate ที่ได้ตอนนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ 100 บวกขึ้นไปนะครับ จะเห็นว่าสับอย่างเดียวเหมือนตอนเมื่อกี้นี้เรายิงหลังนะครับ ก็เลยสับมาก่อน ก็คือสำหรับเกม PUBG เนี่ย frame rate ประมาณนี้ส่วนตัวเนี่ยก็ถือว่า เล่นได้แล้วนะ แต่เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองมาปรับในส่วนของตัวกราฟิกดูว่าถ้าปรับเป็นประมาณ medium นะครับ frame rate จะขึ้นประมาณไหนกัน แต่ส่วนตัวนะถ้าเล่นเองจริงๆนะ คิดว่าปรับสุดทุกอย่างแล้วก็ หน้าจอเป็น 2K นี่แหละนะครับ medium นั้นจาก Ultra เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ให้เครื่องมัน generate ขึ้นมานิดนึง อันนี้ก็ใช้งานได้นี่หว่า รู้สึกนะครับว่าจะลื่นขึ้นมานะครับ โดยอยู่ที่ 160 นะครับเนี่ยจะมีบวกลบบ้าง แต่ก็รู้สึกว่า ลื่นขึ้นมาเล็กน้อยแบบรู้สึกได้นะ แล้วก็เมื่อเข้ามาในสิ่งก่อสร้าง frame rate ก็จะ พุ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่นะครับ ไม่ใช่ได้อยู่ได้เลยนะครับสำหรับ frame rate ที่เราได้ จะปรับเป็น Ultra หรือว่า Medium ก็ได้นะครับ แล้วแต่สำหรับเกม PUBG แต่ส่วนตัวแล้วก็คิดว่าชอบทั้ง 2 อย่างนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกเกมหนึ่งกันต่อเลยดีกว่า มาต่อที่เกม SCUM นะครับ ตอนนี้เราก็ปรับสุดหมดทุกอย่างแน่นอนนะครับ CPU GPU ก็ใช้งานเต็มที่นะครับ แต่ว่าตัว CPU เนี่ยจากการที่มันเป็น Core i9 นะครับ ก็คือมันแรงมากๆอยู่แล้วนั่นเอง ใช้งานไปประมาณ 20%หน่อยๆนะครับ บวกลบนิดนึง แต่ก็เหลือเฟือแล้วถือว่าใครเอาไปแบบ stream เกม CPU ก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ ใช้ P-Core หรือว่า E-Core อันนี้ก็แล้วแต่ตัวเครื่องผ่านทาง Intel Thread จัดการเลย โอเคนะครับ frame rate ที่เราได้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 60 บวกขึ้นไป ก็อาจจะมีแตะๆที่ 70 บ้างนะครับ ส่วนตัวแล้วก็ถือว่าลื่นไหลนะ แล้วก็ใช้งานได้เพียงพอแล้วสำหรับเกม SCUM แต่อย่างไรก็ตามนะครับเราเห็นซอมบี้แล้วตัวหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เราก็จะมาลองปรับเป็นแบบ medium มาดู แล้วก็ค่อยวิ่งใส่นะครับ กราฟิกตอนนี้ Epic เราปรับเป็น medium นะครับปึ๊บ โอเค เมื่อกี้ภาพก็สวยอยู่แล้วนะครับ อันนี้ภาพก็อาจจะสวยลงมาน้อยลงมานิดนึง แต่ว่า frame rate นี้ก็ไปแตะระดับ 99 เฟรมเลยนะ ไปแบบไม่มีอาวุธเลยนะครับ แล้วว่ามือเปล่า มือเปล่า มืออ้าวเมื่อกี้ชกลมเหรอ ขอโทษ ที่เอา นี่ มาดิ มาดิอ้าว เห็นไหม frame rate ก็อาจจะมีแกว่งๆมากนะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่า เนี่ยมันวิ่งเร็วมากเลย ไม่ชอบเกมนี้เลยไม่วิ่งเร็ว แล้วเราก็เหนื่อยได้ด้วยนะ เนี่ยเหนื่อยแล้วเนี่ย เนี่ยกำลังจะโดนตุบ เอาเป็นว่า SCUM นะครับ ปรับ medium ก็น่าจะดีกว่านะ เพราะว่าจังหวะมันไม่มีกับกระตุกเลยแล้วก็ลื่นตลอด ส่วนกราฟิกเองก็ สวยงามดีนะครับ สรุปรีวิวนะครับ ASUS ROG Zephyrus M16 ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่เหมาะมากๆสำหรับการนำไปเล่นเกมนะครับ แล้วก็นำไปทำงานอีกด้วย เรื่องของตัวหน้าจอเองก็ถือว่าเป็นหน้าจอ 16 นิ้ว ที่ดีสุดในตลาดณตอนนี้ก็ว่าได้สำหรับสาย Gaming Notebook หรือว่าในสาย Content Creator เรื่องของความบางเบาก็ถือว่าเหมาะสมในการพกพาทำงานนะครับ เพราะว่าเบาแค่ 2 กิโลกรัมเรียกได้ว่าหยิบจับสะดวกแน่นอน สเปคภายในเองก็ถือว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ มีความแรงดีกว่ารุ่นก่อนหน้านั้นหลายอย่างเลย แล้วก็มีเรื่องของตัวฟีเจอร์ Must Switch ด้วย และที่ผมชอบมาก ๆ เลยก็จะเป็นเรื่องของระบบเสียงนะครับ เป็นลำโพง 6 ตัว Dolby Atmos ซึ่งให้เสียงที่ดี เสียงที่ดังนะครับ มากกว่าโน้ตบุ๊กทั่วไปชัดเจน รวมไปถึงระบบระบายความร้อนนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานหนักๆได้ต่อเนื่องแล้วก็ยาวนาน แบตเตอรี่เองก็สามารถใช้งานได้ยาวนานสูงสุดเกือบ4ชั่วโมงด้วยกัน โดยรวมแล้วนะครับกับโน้ตบุ๊กราคา 90,000 เกือบ 100,000 บาทแบบนี้ ส่วนตัวถ้างบถึงซื้อแน่นอน เพราะถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กเครื่องเดียวจบเลยทำงานก็สุดยอดเล่นเกมก็ถือว่าดีมากๆ ส่วนข้อที่เราควรจะรู้เอาไว้นะครับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้หน้าตาเนี่ยมันละม้ายคล้ายกับรุ่นก่อนหน้านั้นเนี่ยเกือบ 100% เลย แล้วก็ในส่วนของตัว card reader เนี่ยยังเป็น micro SD card อยู่ ยังไม่ใช่ SD card reader อย่างที่ควรจะเป็น ปิดท้ายนะครับ เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรบ้างกับ ASUS ROG Zephyrus M16 เครื่องนี้ก็มาบอกกันได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ